สวัสดีครับ เราจะมาแกะ แม่แรงตะเข้นะฮะ เป็นแม่แรงขนาด สามจุดห้า ตัน เขียนว่า heavy duty ตันครับ capacity นะครับ เป็น โดสอง สองไฮดรอลิกสองสูบนะครับ มาดูก่อนว่ามีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราเปิดกันเลยครับ เช็คไปด้วยนะครับ โอ้ตัวใหญ่มากแล้วก็หนักมากฮะที่ยกเกือบไม่ไหว อันนี้คือ สองท่อนนะครับ ตัวโยก หนักมาก การต่อนะฮะต่อแบบนี้นะฮะ เป็นลักษณะกดลงไปอย่างนี้นะฮะ กดลงไปแบบนี้ จะล็อก ปึ๊บแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ไว้ในก่อน มาดู ตัวใหญ่มาก สามสามสามตันครึ่งนะฮะสามารถยกน้ำหนักรถได้ โอ้นี่อะไรเต็มไปหมด โอ้หนักมากเลยครับใหญ่ด้วย ผมจะเอาออกก่อนนะครับ คนเดียวจะไหวหรือเปล่าไม่รู้ โอ้หนัก นะครับ เออ นะครับ อย่าให้ทับเท้าเด็ดขาดนะครับ มีคู่มือมา คู่มือ บกไม่ต้องกวาดนะ โอ้อะไรเนี่ย ครับนี่ตามนี้นะครับเราเช็คดู ถูกต้อง ดูตามรอยออกนะครับ เห็นไหมรอยออก การออก เชื่อม โอเคครับตามนี้ตามจุดต่างๆล้อครบสมบูรณ์ นะครับ ตัวนี้จะล็อกนะฮะล็อกขา ล็อกตัวโยก ตัวโยกนี่นะฮะ เดี๋ยวก่อน มีตัวค้ำอยู่ตรงนี้ ต้องถอดน็อตนี้ออกนะครับ ก็ล็อกเข้าไป นี้ ต้องเข้าลึกๆนะครับ ก็หมุน ต้องหมุนล็อกเข้าไป นี่ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน ตัวค้ำ ตัวค้ำนี่ออกครับ ก็ใส่น็อตเข้าไปแบบนี้ครับ จะมีลูกสูบ เขาเรียกว่าตัวปั๊มนะฮะ ตัวปั๊ม สองปั๊มหมุนเข้าไปแบบนี้นะ อันนี้เขาเขียนไว้ว่า double double ปั๊มนะ double ปั๊มตรงนี้นะครับ ปั๊มสองลูกนะครับ เขาเขียนว่า professional heavy duty สามจุดห้า ตัน floor jack เป็นขนาดต่ำนะฮะ ขนาดเตี้ย เพราะว่ารถ เก๋งเนี่ย จริงผมก็มีอยู่อันหนึ่งนะครับ แต่ไม่สามารถใช้ได้ อันนั้นสามตัน เพราะว่ารถมันเตี้ย นะครับ นี่วิธีการลองโยกที่ขึ้น อันนี้หมุนปิดเปิดนะ อันนี้หมุน หมุนปิดนะ ต้องหมุนตัวนี้นะ หมุน หมุนปิดลม เนี่ยหมุนตรงนี้มันจะปิดตรงนี้ อ่าเราโยกระวังหัว ระวัง โยกขึ้นอย่างนี้นะฮะ มันก็เบาแรงขึ้นเยอะนะฮะ ดูดิ ขึ้นดูนะขึ้นจะขึ้นนะฮะ โยกขึ้นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะตอนนี้ดึกแล้วนะเพิ่งเขามาส่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ส่งได้ ตามปกนะฮะ นี่สุด เดี๋ยวจะวัดนะฮะ ประมาณเท่าไหร่ ความสูงนะฮะ ความสูง นี่ก็ สุดแล้วนะฮะ สุดแล้ว จะวัดความสูง จากพื้นนะฮะ จากพื้นเลยนะฮะ ถ่ายครับ ความสูงจากพื้น ตรงนี้นะฮะ เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองเซนติเมตร นะจากพื้นประมาณห้าสิบห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดเซนติเมตร นะครับ สูงจากพื้นเลยนะครับ แต่นี่มันน่าจะ นี่ขยับไม่ได้นะฮะมีลูกยางมาให้ เนี่ยมีลูกยางมาให้อยู่ตัวนะสวมไว้แบบนี้นะสวมไว้ ก็ห้าสิบเอ็ดเซน นะครับมามาดูความเตี้ย เท่าไหร่ครับกี่เซนฮะ
หก เจ็ด
ประมาณเจ็ดเซนใช่ไหม เจ็ดเซนติเมตร ฝั่งนี้นะฮะเซนติเมตรฝั่งนี้
นั่นแหละแค่นั้นแหละ
อ่าประมาณเจ็ดเซน ฮะนี่เตี้ยสุดฮะประมาณเจ็ดเซนติเมตร โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นแม่แรงตะเข้ แบบโหลดนะฮะแบบเตี้ย นะครับ ใหญ่มากนะฮะ ใหญ่มากแล้วก็น้ำหนักก็โอเคนะครับ น้ำหนักเขาบอกว่าสามสิบเอ็ดกว่านะฮะรวมกล่องด้วยก็น่าจะประมาณสามสิบสามกิโลกว่า นะครับ ตอนยกนะฮะเราก็ บิดไปทางขวาตามเข็มนาฬิกานะครับ อ่าก็จะบิดไปยกขึ้นอย่างนี้ค่อยๆน่าจะเบาแรงพอสมควรนะครับ อันนี้ไว้ใช้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หรือว่าบำรุงรักษา ช่วงล่างของรถได้สบายนะครับ นี่นะฮะ ตัวที่ใช้อยู่ไม่ไม่สูงขนาดนี้นะครับ ให้สูงขนาดนี้แล้วก็เป็นตัวสูงด้วยเอ๊ะตอนเอาลงนะครับมันก็ค่อยลงนะครับเราแค่หมุนย้อนเข็มนาฬิกา นะ มันก็ค่อยลง นะครับผมก็ปล่อยมือแบบนี้นะฮะมันก็ค่อยลงแบบนี้ ไม่ลงตูมตามนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบ การยก ทั้งรถเก๋งและรถปิกอัพ ต่อไปนะครับ ก็เรามาเริ่มนะครับทดสอบจาก สามจุดห้า ตันนะครับ ทดสอบยกรถอันนี้เป็นรถ Vios นะครับ จุดที่เราจะยกของ Vios นั่นก็มีอยู่หลายจุดฮะถ้าเป็นด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็จะ ก็จะเป็นครีบ ครีบห้อยลงมานะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับแต่ว่าควรจะมีตัวนี้ ช่วยนะครับ ถ่ายด้านล่างนะครับดู
มันน่าจะมองไม่เห็นนะคะ
นะครับถ่ายด้านล่างนะฮะ
ไม่เห็นละ
มันจะประกบอย่างนี้นะฮะครีบ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวนี้นะครับยุบลงไป นะฮะเนี่ย จะมีครีบแบบนี้นะฮะ ประกบไว้กับร่องนะฮะจะมีร่องอยู่ นะครับอันนี้ด้านทั้งสองฝั่งนะฮะ จุดนี้นะฮะ จุดนี้ จุดนี้กับจุดโน้นนะครับ นะเหมือนกันนะฮะด้านหน้าด้านหลัง ข้างๆนี้ยกข้างๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองทดสอบยกดู ต้องลองลูกยางก่อนนะป้องกัน นี่ครับลักษณะเงี้ย รองเข้าไปใน แล้วก็ยกนี้นะฮะกดลงไป อันนี้เป็นสองปั๊มนะ ก็จะผ่อนแรงในการยกหน่อย เห็นไหมฮะ ก็ยกขึ้นแบบสบาย ล้อลอยแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูจุดที่เราจะยก ด้านหน้าของรถนะครับ เราก็สามารถที่จะ ยกตรงน็อตนะฮะตรงน็อตตรงนี้นะครับ ตรง น็อตตรงปีกนกตรงนี้นะฮะ เนี่ย เราสามารถใช้แม่แรง ยกตรงจุดนี้ได้ แต่ ยกตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับคานเนี้ย อ่อนมากโดยเฉพาะของ Vios รุ่นนี้นะครับ คานตรงนี้ห้ามยกเด็ดขาดนะครับไม่งั้นพังแน่นอน เราจะเอาลงนะครับ จะลงด้วยความนิ่มๆ อ่าไม่นิ่มนะฮะที่จริงนิ่มได้นะผมแรงไปหน่อย โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นี่เนี่ยฮะตัวช่วย ตัวช่วยในการยกข้างๆนะครับทั้งสองฝั่งนะครับล้อ มาดูด้านหลังบ้าง จุดด้านหลัง มาดูจุดด้านหลังนะครับ ที่นี่หลายคนบอกว่า ยกด้านหลังเนี่ย ยกยกตรงนี้ไม่ได้นะฮะที่จริงแล้วตรงเนี้ย Vios รุ่นนี้นะจะมีรู นะเราต้องใช้ตัวนี้ช่วย ในการเสียบรูเข้าไปนะครับ เนี่ยเสียบจะมีรู สำหรับยกนะฮะท้ายอันนี้ยกตามคู่มือเลยนะครับ บางคนดราม่ายกตรงนี้ไม่ถูกต้องอันนี้ตามคู่มือของ Vios เลยนะครับ เนี่ยมันจะมีรูฮะ แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปในรูเนี่ยฮะจะมีรู ก้มลงไปนิดหนึ่งฮะเอามือแย่เข้าไปเนี่ยจะมีรู เนี่ยมันก็จะลงพอดี เสร็จแล้วเราก็ เอาแม่แรง อันนี้เป็นแม่แรงโหลดเตี้ยนะ ดูนะดูกันขึ้น เห็นไหม ขยับนิดนึง โอเคนะครับนี่ตรงแล้วนะฮะ มันจะเป็นตรงรูของมันนะครับ ตรงนี้ก็แถมมากับรถ วีออสนะครับ สำหรับยกด้านหลังของรถ วีออสจะมีที่เสียบอยู่ตรงนี้นะเป็นคานแข็งนะอันนี้ อ่าเราลองยกดู เห็นไหมฮะ ก็ขึ้นทั้งสองล้อ แบบง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นสองปั๊ม เป็น double ปั๊มนะ สามจุดห้า ตัน ยกแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องออกแรงเยอะ นะครับ นะฮะไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ สามารถ ลอยได้เลยนะทั้งสองล้อ เห็นไหมฮะ ความสูงก็ห้าสิบเอ็ด เซน ดูล้อด้วยนะครับล้อลอยแล้วนะ เห็นไหมล้อลอย อันนี้สุดแล้วนะครับ ล้อลอยขึ้นเห็นไหมสามารถที่จะ บำรุงรักษาเครื่อง ช่วงล่างได้นะฮะแม่แรงตัวนี้ สามจุดห้า ตัน double ปั๊มนะครับ นะครับแล้วก็กรุณายกให้ถูกจุดด้วยไม่งั้นรถท่านช่วงล่างพังแน่นอนนะครับ เดี๋ยว วีออสก็ยกตรงนี้นะครับ วีออสรุ่นนี้ ด้านหน้าก็มีตรง หัวน็อต ตรงปีกนกแล้วก็ข้างๆก็มี นะข้างๆก็มี ต้องใช้นี่ช่วยนะครับข้างๆถ้าชอบคลิปนี้ก็โปรดไลค์กดติดตามช่อง เจ เจ Free Time ด้วยนะครับสวัสดีครับ